คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้เชิญชวนหรือแนะนำให้เล่นตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรตั้งใจเรียนจะดีกว่านะครับ ฮัลโหลฮัลโหล นี่เราอยู่ Rise of Apollo ค่าย พี จี เอ็ม Gemlet วันนี้เรากลับมากับเกมที่ภาพสวยเหมือนเดิมทุกคน แต่วันนี้เราอยู่ด้วยทุน หนึ่งร้อย บาท เราจะมาเล่นเรื่อยๆ มาเรียงๆ นะน้องๆ เกมนี้ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่าคิดถึงคิดถึงภาพ ภาพสวยมาก กด auto ไปเลยสิบครั้ง จริงๆ ประเด็นคือ ติดใจภาพแค่นั้นเลย กรียุคที่รุ่งเรืองแห่งกรีกโรมัน จริงๆ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์พูดคุยกันได้นะครับ ดูดิ ดูภาพดิ ดูภาพดิ แม่งมาถึงเมกะไปแล้วเนี่ย ทุนหนึ่งร้อยวันนี้ มาดูมันจะเท่าไหร่ scatter นี่ไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะนะ scatter แม่งได้น้อย จริง แต่ก็ถือว่ามาได้ มาได้อยู่ ไม่ได้น่าเกลียดไง แต่ก็ไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่เชียวหรอกนะ มาได้อยู่ ก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะ น้อง เจ็ดครั้ง เจ็ดครั้งอ่ะ เอามาดิ <laughs> ไปไปไป ไปต่อไปดิ
Two hours later.
อย่าไปหยอง เล่นเว็บนี้ไม่มี ไม่มีจนอ่ะ เอาตรงๆอ่ะ มาเล่นเว็บโกงก็หมดตัว ไง ดูภาพดิสวยปะ ขออนุญาตไม่กดนะ จะโชว์คนดูว่าภาพมันสวยจริงเปล่า อ้าว ยังไง เดดูดิ เห็นปะ สุดชิบเป่งเลยวะ คนทำ โอ้ย มีสามขั้นนะ มีขั้นทองอีกนะ จริงๆแล้วอ่ะ ไปแตกเก้า ยังไม่เล่นมา ยังไม่เคยแตกสิบห้าเลยนะ แตกสิบห้านี่แม่งเท่าไหร่ก็ได้อ่ะ ขอคูณสิบห้า โห แจ็คพอตอยู่แล้วอ่ะ แน่นอน จริงๆ โอ้ scatter สอง อืม โอ้ ร้อยห้าคูณสามว่ะ สามร้อยอ่ะ สิบห้าบาทป่ะ คูณหกว่ะ วาย หนึ่ง โอ้โห ภาพสวยจริงๆ โอ้ย หมุนสี่รอบตั้งน่ะ scatter สามอ่ะ นั่นไง อีกหนึ่งตัว อ๋อ ต้องสี่เหรอ อีกหนึ่งตัว โอ้ ไม่ออกว่ะ ออกฮากากเลย Rise of Apollo ครับผม ชื่อเกมวันนี้นะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วันนี้ทุนหนึ่งร้อยนะ โอ้ ดูภาพดิ โคตรสวยเลยว่ะ เห็น เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกถึงความเจริญรุ่งเรืองยุคโรมันยุคกรีกอะอันนี้เข้าหมดประวัติศาสตร์ไปด้วยนะทุกคนคือ เราเห็นในหนังทุกเรื่องนู่นนี่นั่นกรีกโรมันนี่คือแบบ ก่อนคริสตกาลนี่คือซีซ่า คือยุคเขานี่แม่งรุ่งเรืองหมดเลยนะเว้ยการก่อสร้างสถาปัตยกรรมคือโห มาดูเกมนี้สิโอ้โหรู้สึกว่าเออเชื่อในสิ่งสิ่งนั้น ไม่ผิดเลยที่แบบรุ่งเรืองจริงคงจะเป็นยุคนั้นคงจะรวยมากๆนะแล้วก็ยุคซีซ่าอีกที่แบบ อันนี้ผมผมพูดถึงประวัติศาสตร์เลยนะเพราะผมอ่านมาเหมือนกันข้อการศึกษาคือซีซ่านี่มา ล่าอาณานิคมมาถึงเอเชียทุกคนมันเก่งมากอะการวางเสนาธิการทหารรบเนี่ยก็คือ ก็เริ่มซีซ่าเป็นคนเริ่มนะเว้ยยุคกรีกโรมันมาถึงรุ่งเรืองอะมาแพ้เพราะอะไรรู้ป่ะล่มสลายเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะคลีโอพัตราที่เจ็ดของอียิปต์เว้ยผู้หญิงคนเดียวอะ คิดดูความรุ่งเรืองของมัน เก่งอันนี้ไปอ่านไปหาข้อมูลอ่านได้เลยผมชอบประวัติศาสตร์แทบ ทุกประเทศอะ จริงๆดูหมด แต่คือโรมันนี่ถ้าที่เกิดศึกษามาคิดว่าเป็นยุคที่รวยที่สุดรุ่งเรืองที่สุด มีการพัฒนาหลายอย่างทางน้ำประปาท่อน้ำสถาปัตยกรรมอะไรต่างๆโหสุดจริงครับทุกคน กูประวัติศาสตร์โชว์ไปอีกหนึ่งดอก <laughs> รวยมากกว่ายุคสามก๊กอีกอะสามก๊กนี่คริสตคริสตคริสตศักราชที่เจ็ดร้อยนะประมาณเจ็ดร้อยกวนอูหกเก้าเก้า หกเก้าห้าทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วกรีกโรมันมาก่อนคราวนี้ก่อนคริสตกาลแล้วแบบโอ้โห จูนเอ้ยยุคคนจีนนี่มันยังจนไงโอ้โหโรมันนี่สุด จริงๆใครจะเคยดูหนังพวกอะไรเงี้ย Gladiator นู่นอย่างเงี้ยจะรู้เลยโอ้โห อาชีพ Gladiator นี่คือเกิดมาเพื่อแบบ เหมือนนักรบอะเกิดมาเพื่อนักรบอะนะแต่เนี้ยกูเข้ามาเรื่องเกมก่อนดีกว่าคูณสิบห้าแตกแล้วครับทุกคน เล่นมาตั้งนานคูณสิบห้าเพิ่งออกดูดิ โอ้โหคูณสิบห้าออก คูณสิบห้าออกสองร้อยสองร้อยเองเหรอ สุดจัดว่ะ แม่งหลอกลวงกูมากเลย อลังการจัดเกมทั้งเกมทั้งเสียงซาวซาวทงซาวแท็กโอ้โหลุ้นระทึกสุดๆเกมนี้ได้เล่นมาเกมนี้คืออันดับหนึ่งภาพสวยที่สุดละนะเรื่องภาพนะ เรื่องการแจกผมยังไม่รู้นะแต่ที่รู้ พี จี นี่แจกแน่นอนนะ ลิงก์ด้านล่างได้เลย เพิ่มหน่อยดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าเราเล่นนานแล้วแล้วเงินไม่เคลื่อนนะทุกคนตามหลักของผมเลย ไป ไปเดี๋ยวซื้อฟีเจอร์โชว์ให้ด้วยเนี่ย สวย ไหลสวย ไหลสวยคูณคูณห้าเลยไป สวยคูณสี่แล้วห้าร้อยแตะครับทุกคน คูณห้าสวยยอด คูณห้าเลยเยอะแฟนตาซีแตกตอนโตทุกคน เอาเรื่องเอาเรื่อง ดูภาพดูภาพขั้นที่สามอันนี้ขั้นสองนะขั้นแรกเป็นเขียวขั้นสองเป็นม่วงขั้นสามเป็นสีทองเดี๋ยวไปดู นะ super mega ขั้นสามเป็นไงภาพสวยปะ สุดจัดเกมเนี้ย โอ้โห อ่า โอ้ ยังไม่แตก โอ้ เฮ้ย เอาเงียบเลยโอ้โหคุณอะไรของมึงเนี่ย เอา กูกำลังชมมึงเลย หายยาวเลย กลับไปคูณห้าเหมือนเดิมโอ้โห กดคูณห้ามึงมาอีกกูฮาเลยอ้าวโหกูว่าแล้ว เอ้ยเกมแม่งกวนประสาทว่ะ คูณสามซะด้วยเล่นสิบบาทไม่ออก อืม เออ ดีเยี่ยม ประวัติศาสตร์แน่นยังครับพี่เอาว่ากูอ่านเนาะแหม พันพื้ราวนี่บัง ไม่แตกเลยนี่ เล่นในเล่นในไหนครับอ๋อลิงก์ด้านล่างเลยนะทิ้งไม่ให้แล้ว แปะไว้ให้แล้วเรียบร้อยทิ้งไว้ให้แล้วตามไปตามไปเลย ใครดูบ่อยๆแล้วก็เลิกดูเถอะไปเล่นเองนะ <laughs> ไล่เฉยเลยดูดิ โคตรหยาบเลยกู คูณห้าไหลว่ะกดสิบบาทไม่ออกกดห้าบาทแล้วออกจัง อืมเอาเข้าไป เออสวยสวยพี่สวยเออเอาเอาโวยเยี่ยม เออดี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 เออแต่ก็ดีแล้วแหละไม่รู้ว่าอะไรประชด หาร ดูดูเอ้าแล้วกดสิบบาทโห กดสิบห้าแล้ววะกดยี่สิบไปดีกว่าไปทุกคน ไป โอ้ ดูแม่งกวนนะไม่ออก เออสวยงามคูณห้าไหลไปยี่สิบบาท ใครเข้าใหม่แล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ทุนหนึ่งร้อยบาทอยู่กับ พี จี เอ็ม จี เอ็ม Wallet Rise of Apollo เกมนี้การันตีภาพสวยครับไม่รู้ก็ไม่การันตีเรื่องเงิน <laughs> แต่ภาพสวยจริง ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ยอด สี่พันห้าร้อย นะคือจริงๆแล้วทุนหนึ่งร้อยนะทุกคน ยังไปต่อได้เรื่อยๆด้วยความที่มันเป็นเว็บแท้เว็บตรงเว็บนี้ เข้าง่ายเข้ากระจุยกระจายเข้าบ่อยมากนะทุกคนไม่มีผิดหวังแน่นอน สามพันครับ แตกแล้วล่าสุด สี่พันห้าครับ กดยี่สิบ ขอซื้อฟิลเตอร์นะ หนึ่งครั้ง พันห้าบาท อยากดูภาพ อยากโชว์คนที่เข้ามาดูใหม่นะ อยากให้เห็นภาพเกมนี้ว่ามันสวยมากๆ เพื่อจะได้แบบ เอ่อ ตามกันอะไรอย่างนี้ scatter สี่ครับ ล่าสุด ออกหกนี่รู้เรื่องครับ สาม เก้า สิบสอง สิบห้า ขาดอีกตัวเดียวครับ scatter หก scatter หก โอ้ย scatter ห้า ก็โอเคครับผม โอเค โอเคอยู่ เป็นสิบสี่นะครับ สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า ไป ลุ้นกันว่ามันออกสิบห้าหรือเปล่านะ เก้าสิบหกคูณสามครับ สวยครับผม เก้าร้อยสี่สิบแปดแตกครับ พันสอง เหลืออีกสิบสองครั้งนะ ไปต่ออย่าท้อทุกคน เอาเงียบเลย เออ โอ้ยห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทออกว่ะ คูณหกว่ะ สวยสวยนี่ทุนหนึ่งร้อยเองนะ ไหลๆเลย เดี๋ยวถ้าแตกรอบนี้ครบหกครั้งผมว่าน่าจะปิดเต็มแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะได้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ดวงจะไม่ค่อยมีเลยไม่อยากฝืนนะทุกคน วันไหนที่มันไม่ได้ก็อย่าไปฝืนนะ ตาม step ผมเหมือนเดิม ก็การันตีได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ถ้าเกิดเล่นหลักการนี้แล้วก็เล่นเว็บนี้บอกเลยทุกเกมมาเหอะ พันธง ห้าพันแล้วครับล่าสุด ไม่ง้อหวยตอนนี้หวยแดกก็แดกไป กูหาใหม่แค่นั้นเอง เดี๋ยวงวดหน้ามึงเจอกูเลยวันเนี้ย <laughs> หมื่นสองร้อย หมื่นสองพันห้าร้อยวิธี หมุนฟรีครั้งสุดท้าย แตกเก้าหรือเปล่า แตกสิบสอง สิบห้าหรือเปล่า โอ้หมดแล้วว่ะโอ้โห ขอที่หนึ่งแล้วกัน ยอดห้าพัน เอาห้าพันล้วนเลยแล้วกัน ร้อยหกสิบเอ็ดใช่ไหม เอาไหลว่ะ เอาไหลว่ะ กะกดเล่นๆให้มันเหลือห้าพันถ้วน อย่าบอกนะ หมุนฟรี โอ้ หมุนฟรีอีก สุดจัด ไปแบบรวดเร็วเลยทุกคน สุดจัด จะเลิกอยู่แล้วให้กูฟรีอีกรอบนึงอีก โอ้โห Rise of Apollo เห็นว่าเว็บนี้แม่งของจริงเว้ย ผมเล่นเว็บนี้มาเว็บนี้ดีสุดละทุกคนจริงๆ พี จี เนี่ย เต็มเจมวอลเล็ตดีสุดแล้ว ไปสิบห้าไป เออสิบสองแล้วสิบห้าเลย ยาวต่อโลสี่น่ะเอ้าโหโลสี่ไม่แตกเฉยเลย อะไรวะน่ะ เออโลสี่ไม่แตก เจกันเต็มแมปเลยไม่ก็แตกให้กูอีก โอ้ขโมยฟันของไว้ โอ้ยโลหก โลหกโลหกเห็นไหมน่ะโลหก คูณสิบห้าโชว์ไปโลหกเอ้าหมุนเลย โดนไปว่ามันจบที่เท่าไหร่นะทุกคนสำหรับ พี จี ผมผมการันตีว่าได้แน่นอน หายแล้วเหรอครับพี่ อ๋อ ดีขึ้น แต่ยังไข้ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะ ยังมีน้ำมูกอยู่ครับผม ขอบคุณที่ ทักถามกันนะ เมื่อวานไงไปหาหมอมาแล้วแบบนั่นเลย ก็วันนี้ก็เลยจะเลิกไวแล้วแหละ ยังหวัดยังมีอยู่ <coughs> นี่ไงว่าแล้วก็จามไปหนึ่งดอก ก็วันนี้เดี๋ยวผมขอปิด stream ก่อนนะครับทุกคนกับ พี จี เอ็ม จี เอ็ม Wallet กับเกม Rise of Apollo นะครับ ค่ายนี้การันตีวันนี้งบ หนึ่งร้อย บาท ยอดล่าสุด หกพันสองร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า สตางค์นะ เท่ากับว่ากำไร หกพันหนึ่งร้อย บาท ลิงก์ด้านล่างนะ ผมแปะไว้ให้แล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ